สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดสบายๆไม่ได้ไปทำงานนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ ไปทำงานกับเพื่อนทนายที่บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ก็เลยจะ พามาเที่ยวชมบ้านนะครับ ข้างในบ้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะดูรกรุงรังหน่อยนะครับ เราไปดูหน้าบ้านกันนะครับ ก็จะติดกับถนนเส้นใหญ่นะครับ เรามาดูหน้าบ้านกันนะครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนเปรมพัฒนานะครับ สร้างสมัยพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ หัวถนนจะอยู่ที่หน้าบ้านผม แล้วก็เป็นถนนเส้นเดียวกับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ เป็นถนนเส้นเดียวกัน เราจะมาเดินดูบ้านสวนกันนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับ บ้านนะฮะอยู่คนละฝั่งถนน เป็นบ้านสวนแล้วก็ เลี้ยงวัว มีบ่อน้ำ มาดูวัวกันนะครับ มีอยู่5ตัวครับ ผมได้เลี้ยงเองนะครับ พ่อกับแม่เป็นคนเลี้ยง ส่วนผมจะเลี้ยงปลาครับ ปลาที่อยู่ในบ่อเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เดือนหนึ่งจะเอาอาหารให้กินสักครั้งสองครั้งครับ แล้วก็มีบ้านสองหลังนะครับบ้านหลังสูง กับบ้านหลังต่ำ เราจะเดินดูกันครับ ตอนหน้าร้อนผมชอบมานอนที่นี่ครับ เอาเต็นท์มากางแล้วก็นอนรับลม มาดูบ้านหลังเล็กกันครับ นี่นะครับ มีเปลนอน มีโต๊ะ เวลาเพื่อนฝูงมาหานะครับก็จะชอบมานั่งกันที่นี่ หรือว่ามานั่งทำงานครับ เดี๋ยวจะพาชมข้างในนะครับ เป็นห้องนอนครับ ทำไว้ รองรับแขกเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาหา มีกระจก รับลมแล้วก็ มีต้นไม้ ต้นผลไม้ต้นทุเรียน ต้นมังคุดต้นเงาะนะครับปลูกไว้ ข้างหลังก็จะเป็นครัวครับ มีตู้เย็นด้วยเอาไว้แช่เครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ จากหลังบ้านเดินมาข้างหน้าบ้านนะครับ มาตรงระเบียง เป็นไงบ้างครับ ผมพาเที่ยวชมบ้านผมแล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแวะผ่านมาทางนี้นะครับ หรือว่า จะไปเที่ยวที่บ้านกกอกบ้านลุงพลก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็ แวะหากันได้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ สวัสดีครับ